เรื่องจริงแต่งได้1 ปี แม่โต๋ศักดิ์สิทธิ์รีวิวลูกสะใภ้ไบรท์พิชญทัฬห์ ถือเป็นอีกหนึ่งคู่ขวัญใจใครหลายคนค่ะสำหรับไบรท์พิชญทัฬห์ผู้ประกาศข่าวสาวชื่อดังกับนักร้องหนุ่มโต๋ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทั้งคู่ก็ได้แต่งงานและใช้ชีวิตแบบสามีภรรยามากว่า1 ปีแล้วนะคะหลังจากคบหาดูใจกันมายาวนานกว่า10 ปีซึ่งก็อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่มาโดยตลอดโดยเฉพาะแม่โอธนพรเวชสุภาพรคุณแม่ของฝ่ายชายที่คอยจับตาดูลูกๆด้วยความรักและความห่วงใยมาตลอดค่ะล่าสุดโตได้พาแม่โอออกงานเปิดตัวโครงการหนึ่งนะคะซึ่งในช่วงหนึ่งก็มีการให้สัมภาษณ์หลังลูกชายแต่งงานไปมีชีวิตของตัวเองว่าคุณแม่ทำใจอย่างเดียวไม่ต้องไปทำอะไรมากช่วงแรกๆแม่โอก็มีตกใจนิดนึงลูกชายจะไปมีแฟนใหม่ก็ละงอนนิดหน่อยแต่อย่าไปสนใจเพราะมันชีวิตของลูกแม่อยู่ของแม่ให้เป็นสุขสนุกไปกับชีวิตทุกวันดีกว่าย้อนไปเมื่อ10 ปีที่แล้วยอมรับว่าตกใจอยู่นานอยากรู้ว่าใครหรอคนไหนเพราะเป็นห่วงไม่มีอะไรลูกเรารักเราก็ต้องรักเพื่อที่เขาจะรักลูกของเราเราก็ต้องรักลูกสะใภ้มากกว่ารักลูกของเราถ้าเขามีความสุขเราก็มีความสุขซึ่งแม่โอก็ยังได้กล่าวอีกว่าลูกสะใภ้คนนี้น่ารักมากๆแม้จะอยู่กันคนละช่วงวัยก็ต้องปรับจูนกันให้เข้าใกล้กันต่างคนต่างจูนเข้าหากันชีวิตจะได้มีความสุขอะไรที่ไม่ชอบก็เก็บไว้อย่าปากไวเอากลับไปนอนคิดแล้วค่อยพูดวันต่อมาก็ลืมๆแล้วส่วนเรื่องอุ้มหลานแม่โออยากให้มีมากๆแต่ช่วงนี้ลูกๆกำลังทำงานก็ต้องทำงานไปก่อนไม่เป็นไรแม่รอได้ทั้งนี้ขณะที่กำลังเปิดบทสัมภาษณ์ของแม่โอสาวไบรท์ก็นั่งยิ้มตลอดค่ะก่อนที่สรยุทธ์จะถามแซวว่าแม่ถามทุกครั้งว่าเมื่อไหร่จะมีพอไบรท์ตอบว่าก็ยิ้มยิ้มให้คุณแม่สรยุทธ์ก็พูดขำๆว่าไม่ได้ดังใจเลย